นะนี่เป็นการพิสูจน์นะพิสูจน์ ความดีคำสอนที่พระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์นะพระอรหันต์ท่านได้ กล่าวเอาไว้นะได้กล่าวยืนยันเอาไว้ว่าการบำเพ็ญนี่ทำให้โรคภัยไข้เจ็บน้อยจริงๆใช่ไหมนี่ถ้าเราทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะใช่ไหมชาตินี้ก็ทำไปเรื่อยๆหลายภพหลายชาติก็ทำไปอีกทำไปอีกทำไปอีกใช่ไหม เราก็จะได้คุณสมบัติอันนี้แหละ ตามที่พระภักกุละ เถระนี่ท่านได้นะพระอรหันต์พระภักกุละท่านได้ นะก็คือมีโรคภัยไข้เจ็บน้อย เห็นไหมเราไม่ต้องไปพิสูจน์ ข้ามภพข้ามชาติก็ได้ใช่ไหม ยังไม่ต้องไปรอไม่รอพิสูจน์ชาติต่อไปต่อไปพิสูจน์กันตั้งแต่ชาตินี้เลยใช่ไหม บำเพ็ญตามท่านไปตั้งแต่ชาตินี้เลย นะ ท่านพาบำเพ็ญอะไรแล้วก็บำเพ็ญตามท่านตั้งแต่ชาตินี้เลยใช่ไหม พยายามที่จะช่วยให้คนหายโรคภัยไข้เจ็บ ช่วยให้เกิดประโยชน์ต่อ องค์รวมของศาสนา แล้วก็พยายามล้างความยึดมั่นถือมั่นออกไป ปฏิบัติธรรมล้างความยึดมั่นถือมั่นออกไปในแง่เชิงต่างๆเห็นไหมท่านก็พาล้างความติดยึดในแง่เชิงต่างๆล้างได้มันก็เบา สบายใจ นะสบายใจไร้กังวลไปแล้วก็ทำความดีช่วยเหลือผู้คนไปในแง่เชิงต่างๆโดยเฉพาะเราเองก็มีโอกาสที่จะช่วยด้านสุขภาพด้วยใช่ไหมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยช่วยให้คนอื่นมีสุขภาพที่ดีด้วยทั้งสุขภาพใจสุขภาพกายสุขภาพเหตุการณ์ต่างๆนั่นแหละ นะชีวิตเราก็จะได้สิ่งดีๆแง่เชิงต่างๆเข้ามา โดยเฉพาะได้โรคภัยไข้เจ็บน้อยพิสูจน์กันในชาตินี้เลยนะเห็นไหมหลายท่านก็เป็นเช่นนั้น อาจารย์ก็โอ้เกิดมาชาตินี้เจ็บป่วยเยอะเหมือนกันตอนเป็นเด็กๆมาก่อนจะมาพบธรรมะ ตอนอายุประมาณ24ปีแหละนะอาจารย์เริ่มพบธรรมะตอนอายุ24ปี เริ่มพบธรรมะแท้ๆมา <coughs> นะ ตอนอายุ24ปีก่อนหน้านั้นอายุตั้งแต่เกิดมาถึง24ปีนี่โอ้ป่วยกระสอบกระแสะ โรคนั้นโรคนี้โอ้ไม่เข้าท่าเลยนะ โอ้เป็นโรคอะไรบ้างก็ไม่รู้นะคือเขาจะให้อาจารย์ทรมานจากโรคนะจะได้มีกำลังใจในการช่วยคนนะจะได้รู้ว่าหายโรคแล้วมีความสุขขนาดไหนนะให้ทรมานใช้ทรมานเราตั้งแต่เด็กๆเลยนะโอ้โรคเป็นเด็กก็เป็นไข้เด็กก็เป็นหวัดเด็กก็เป็นผื่น นะโตขึ้นมาก็อ้าวนะปวดเมื่อยเนื้อตัวเดี๋ยวเป็นโรคกระเพาะเดี๋ยวเป็นอะไรอะไรตาแดงบ้างอะไรบ้าง นะคันตาเคืองตาบ้างให้เราทรมานแง่นั้นเชิงนี้นะทรมานอาจารย์เหมือนกันนะ24ปีเนี่ยโอ้นะอะไรก็ไม่รู้ เป็นคนขี้โรคเหมือนกันนะไม่ใช่เป็นคนขี้โรค เขารู้ว่าเดี๋ยวชาตินี้จะให้บำเพ็ญเรื่องแก้โรคนี่แหละจะได้รู้ว่าโรคเป็นโรคมันเป็นทุกข์นะไม่งั้นอาจารย์จะไม่เป็นทุกข์แล้วก็จะไม่ถ้าอาจารย์ไม่ทุกข์อาจารย์ไม่ค่อยใส่ใจสอนคนนะ อาจารย์ก็จะเอ้ยนะแค่นี้ก็เป็นด้วยเราไม่เห็นเป็นเลยอะไรเงี้ยนะ นะ เป็นโรคเป็นคนเห็นไหมหน้าตาไม่ค่อยจะเบิกบานเนาะ เด็กๆเนี่ยมันเครียดๆไงไม่รู้นะเครียดๆด้วยนะเป็นสายอุดมการณ์เครียดๆไม่เห็นจะเบิกบานอะไรเลย แต่เป็นเด็กๆมาโตมาขนาดจบมาทำงานก็ไม่เห็นจะเบิกบานเลยเท่าไหร่เลยนั่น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  มันดูภาพได้เลยนะเปรียบเทียบได้เลยนะ ก่อนมาปฏิบัติธรรมกับมันเนี่ยนะ โอ้นี่ก็ นะ เล่นดนตรีก็เล่นดนตรีแต่เอาแต่พวกส่วนใหญ่ก็พวกเพื่อชีวิตเครียดหนักเข้าไปอีกนะเล่นไปก็ด่าคนนั้นคนนี้ไปนะโอ้ยดนตรีเพื่อชีวิตนะ มันก็อย่างนั้นนะเห็นไหมเราว่า นานๆจะเห็นรอยยิ้มทีนั้นนะ นะแต่จริงๆก็ร่าเริงอะไรอยู่หรอกแต่ว่ามันก็มีเครียดๆในชีวิตมันก็มีเครียดๆอยู่ไม่น้อยเลยนะชีวิตมันก็เครียดๆนะจนมาปฏิบัติธรรมนี่แหละเลยโหคนละเวอร์ชั่นเลยนะ หายโรคใจนะเป็นลำดับลำดับจนในที่สุดก็หมดนะหายโรคใจหายโรคกาย นะแล้วก็หายเรื่องร้ายต่างๆไปเป็นลำดับลำดับ นะ มันก็นะเบิกบานขึ้นมาเป็นลำดับลำดับนะ อย่างนี้เป็นต้นนะ ชีวิตก็โอ้ต่างกันเยอะนะ นะ <laughs> นี่เด็กชายสำเริงมีทรัพย์นะนี่เด็กชายสำเริงมีทรัพย์ <laughs> นะ จนมาเป็นหน้า ฮะ ฝาแฝด <laughs> เอาว่ากันไป ฝาแฝดกับ ดร.ใจเพชรกล้าจน นี่อดีตชาติ อดีตชาติของอาจารย์ พอมาปฏิบัติธรรมคนละเวอร์ชั่นเลยนะ เบิกบานขึ้นเบิกบานขึ้น นะแข็งแรงขึ้นจิตใจก็เบิกบานร่างกายก็แข็งแรงนะเรื่องร้ายก็น้อยลงเรื่องดีก็เพิ่มขึ้นโอ้ดีจังเลย ไปพิสูจน์กันในชาตินี้แหละนะไม่ต้องไปรอหลายชาติหรอก พาพิสูจน์การปฏิบัติธรรมที่ถูกตรงนะจะมีอานิสงส์ในชาตินี้เลยไม่ต้องรอหลายชาติ นะ เห็นกันในชาตินี้ เนี่ยอาจารย์ก็พาพี่น้องพิสูจน์ก็เห็นกันในชาตินี้เป็นไงโรคใจลดลงบ้างไหม ลดลงโรคกายลดลงบ้างไหม ลดลงเห็นไหมเรื่องร้ายลดลงบ้างไหมลดลงเนาะเรื่องยุ่งยากวุ่นวายในชีวิตน้อยลงเนาะ แต่ก่อนอะไรก็ไม่รู้ยุ่งยากวุ่นวาย ทุกข์ทรมาน นะเดี๋ยวนี้มันก็เบาลงเบาลงมันก็น้อยลงน้อยลงอย่างนั้นนะ ทุกข์ใจทุกข์กายเรื่องร้ายก็น้อยลง นะสุขใจสุขกาย นะเรื่องดีก็เพิ่มขึ้นใช่ไหมความแข็งแรงของจิตใจร่างกายก็ดีขึ้นเหตุการณ์ต่างๆก็ได้ดีมากขึ้น แล้วก็พิสูจน์กันในชาตินี้แหละไม่ต้องไปรอชาติไหนชาติไหนหรอกนะ ไม่ต้องไปรอชาติไหนหรอกพิสูจน์กันตั้งแต่ชาตินี้ก็จะเห็นผล เห็นไหมหลักการปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์ นี่พระพกุลาท่านก็เป็นพระโพธิสัตว์องค์หนึ่ง เราปฏิบัติตามท่านนี้ก็ <coughs> ได้นะพระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์พระอรหันต์ นะพระอริยะระดับต่างๆก็ จะทำให้เราได้อานิสงส์ ไปเป็นลำดับลำดับอย่างเงี้ยพิสูจน์ความจริงกันได้ นะเราก็จะได้มีกำลังใจโอ้แล้วก็ นะสานพลังกับ นะ สัตบุรุษนะสานพลังกับสัตบุรุษหมู่มิตรดี นะไปนะแล้วก็ลดกิเลสไปช่วยเหลือผู้อื่นไป ทำสมดุลร้อนเย็นไป นะ ช่วยเหลือผู้คนให้ได้สุขภาพดีให้ได้สิ่งดีๆในแง่เชิงต่างๆมันก็จะมีอานิสงส์นะทำให้ชีวิตเราผาสุกไปเป็นลำดับลำดับ นะ เนี่ยก็เป็นสัจจะอย่างนี้